สามสิบห้า ปีแล้วไงวะ โอ้โหครับวันนี้เลโอเนลเมสซี่โชว์ความเทพให้โลกได้เห็นอีกครั้งหนึ่งครับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขสำหรับเขาเท่านั้นครับนอกจากนี้ครับยังทำสถิติยิงเร็วที่สุดในอาชีพการเล่นของเขาด้วยครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับเมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาครับทีมแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินานะครับก็ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติออสเตรเลียครับที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนซึ่งในเกมนี้นะครับอาร์เจนตินาส่งผู้เล่นอย่างเลโอเนลเมสซี่นำทัพนะครับอังเคิลดีมาเรียแม็กอลิสเตอร์นะครับโรดริโกเดปอนักเตะอย่างเอนโซครับนิโคลัสโอตาเมนดี้คริสเตียนโรเมโรยกทัพมาจากชุดแชมป์โลกเลยครับ ผลปรากฏว่าเกมนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาก็เอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปแบบสบายๆครับสองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งเกมนี้นะครับเลโอเนลเมสซี่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขสำหรับเขาเท่านั้นครับและนี่นะครับเปิดฉากมาไม่ถึงสองนาทีครับเลโอเนลเมสซี่ได้บอลบริเวณหน้ากรอบหัวกะโหลกครับก่อนจะแตะเข้าเท้าซ้ายครับแล้วก็ยิงเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามครับโดยประตูล่าสุดครับที่ยิงทีมชาติออสเตรเลียนะครับเมสซี่ใช้เวลาไปเพียงแค่หนึ่งนาทีสิบเก้าวินาทีเท่านั้นนะครับซึ่งสถิตินี้นะครับเป็นสถิติที่เมสซี่ยิงเร็วที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของตัวเขาด้วยแหละครับ และด้านล่างนี้ครับก็คือสถิติในการยิงประตูของเมสซี่นะครับตอนนี้เขายิงได้แล้วทุกนาทีครับยกเว้นเพียงแค่นาทีแรกของเกมเท่านั้นที่ยังไม่สามารถทำประตูได้ครับแต่ที่เหลือเมสซี่ยิงได้ตั้งแต่นาทีที่สองถึงนาทีที่เก้าสิบยิงครบแล้วครับ นอกจากยิงประตูเร็วที่สุดในชีวิตของตัวเขาเองแล้วนะครับในวันนี้เมสซี่ก็โชว์ให้โลกได้เห็นอีกครั้งนึงครับว่าลีลาของเขายังร้ายกาจเหมือนเดิมเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ นี่เลยครับความโหดของเลโอเนลเมสซี่ครับจังหวะการกระชากลากเลื้อย ดูเลี้ยงหลบครับยังเหมือนเดิมเลยครับ สุดยอด ลีลาร้ายกาจมากๆครับโคตรสุดยอดครับเลโอเนลเมสซี่และนี่เลยครับก็คือสถิติของเลโอเนลเมสซี่ครับยิงประตูในนามทีมชาติติดต่อกันเจ็ดนัดแล้วนะครับและที่โหดไปกว่านั้นครับนี่ครับดูครับจากสถิติครับสิบสี่นัดหลังสุดในนามทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเลโอเนลเมสซี่ยิงไปสิบสามเกมยิงไปยี่สิบสองประตูครับแล้วก็ทำอีกห้าแอสซิสต์ครับสุดยอดโคตรๆครับสำหรับทางเลโอเนลเมสซี่ครับโหดสุดๆโหดโคตรๆครับอายุสามสิบห้าปีแต่เล่นเหมือนเด็กหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆครับลีลายังคงร้ายกาจเหมือนเดิมครับก็เหมาะสมแล้วละครับเลโอเนลเมสซี่ที่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเลโอเนลเมสซี่ครับได้ดูลีลากันไปแล้วใช่ไหมครับเขาร้ายกาจขนาดไหนครับมีอะไรอยากจะพูดถึงเมสซี่บ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งหัวใจแล้วก็กดตั้งเป็นรายการโปรดครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ